พามาดูตลาดนัดค่ะ ตลาดนัดวันเสาร์เนาะ รถคันนี้ก็จะเป็นรถที่ขายพวกอ่า เขาเรียกว่ามาจากสวนเลย มีดอกไม้ มีมันฝรั่ง มีคือผักที่มาจากสวน สวนของแกเอง แกทำเอง แกปลูกเองอะเนาะ แล้วแกก็มาขายตลาด ที่นี่เขาต่อแถวรอซื้อปลาเนาะ อันนี้จะเป็นรถที่ขายพวกปลาสด จะต่อแถวจะเว้นระยะห่างนะคะ จะไม่ จะไม่ จะไม่ชิดชิดติดกันเนาะ ครอบครัวหนึ่งก็จะมีเส้นสีเขียวๆ เห็นไหมคะ จะมีเส้นสีเขียวๆ ยืนระยะห่างกันเนาะ เขาจะไม่เข้าใกล้กันนะคะ เป็นอะไรที่ ที่โอเค แล้วก็มีการปิดปากกันตลอดเวลาเนาะ แถวยาวมากเลย <laughs> แถวยาวมากเลย มีอยู่หนึ่งสอง รถคันนี้ก็จะขายโอ๊ต ขายพวก อ่า ชีส พวกโอ๊ตที่เขาคุณฝรั่งเขาชอบเอามากินบนอาหารมาโปะบนขนมปังอะเนาะ โอ๊ต โอ๊ตทำเองจากมือของเขาอะเนาะ รถคันนี้ก็จะขายพวก เอ่อ วัว เกี่ยวกับวัว <laughs> เนื้อเกี่ยวกับวัว มาเมืองนอกหนาว <laughs> นางนั่งรอเจ้าของนาง เจ้าของนางเข้าไป เอ่อ เขาเรียกอะไร ไปซื้อยา นางหนาว เห็นเพื่อน เห็นเพื่อน ยิ้มใหญ่ เพื่อนก็ไม่ยอมเดิน เพื่อนก็จะอยู่คุยกับเพื่อน